สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในการเปลี่ยนแร็คพวงมาลัยไฟฟ้าของ Nissan March นะครับ อาการของเขาคือเวลาเราจอดรถอยู่เฉยๆนะขยับพวงมาลัยไปมาเนี่ยจะมีเสียงดังนะครับ แล้วยิ่งเวลาเราขับรถเนี่ยมันจะมี เสียงดัง ตลอด ไม่ว่าจะเป็น ทางเรียบหรือว่าทางขรุขระนะหรือว่า ลูกระนาดหมู่บ้านเนี่ยก็มีเสียงดังนะครับ รถที่เป็นแบบนี้คือ Nissan March นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ ก่อนอื่นเราจะต้องถอดคานแร็คลงมานะครับแล้วก็ทำการถอดแร็ค เพื่อจะทำการเปลี่ยนนะผมเอาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่าแร็คพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย มัน ถอดค่อนค่อนข้าง หลายชิ้นหน่อยนะครับ การซ่อมแร็คพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมีอยู่สองวิธีนะฮะก็คือหนึ่งวิธีง่ายสุดก็คือเปลี่ยนเลยนะฮะเปลี่ยนของใหม่เข้าไปนะฮะวิธีสองเนี่ยเราต้องรื้อแร็คออกมาเพื่อจะเปลี่ยนบูทมันนะครับเปลี่ยนบูทมันเนี่ยเราก็สามารถที่จะกึ่งบูทขึ้นมาใหม่นะครับหรือว่าเบิกบูท แร็คพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวที่อยู่ข้างในนะ ตัวนี้ มันก็มี มีอะไรเปลี่ยนนะก็ เปลี่ยนตัวบูทมันได้นะแต่ว่า ตัวแกนแร็คเนี่ยถ้ามันสึกมากๆมันก็ มันก็เปลี่ยนแล้วก็ไม่คุ้มนะครับ รถคันนี้แกนแร็คมันสึกนะครับสึกก็เลย อีกอย่างเจ้าของรถเขาอยากได้รถ เร็วๆนะเพื่อจะ ใช้ใช้งานนะครับเพราะว่ารถเขามี แค่คันเดียวนะครับซึ่ง ก็จัดการเปลี่ยนนะครับผมก็จะทำเป็นหลายๆคอนเทนต์นะเป็นคอนเทนต์ที่เปลี่ยนด้วยเป็นคอนเทนต์ที่ซ่อมด้วยหลากหลายนะให้ให้เลือกเอานะว่าจะเอาแบบไหนนะถ้าเปลี่ยนก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะก็คือต้องถอดคานของแร็คลงมานะครับเพื่อจะทำการ ประกอบแร็คก่อนที่จะประกบตัวคานแร็คขึ้นไปนะคานแร็คเนี่ยมันก็จะยึดโดยเบอร์สิบแปดและเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะ ตัว แท่นเครื่องแท่นหิ้วเกียร์ตัวหลังเนี่ยมันก็จะประกบอยู่ข้างหลังด้วยเหมือนกันนะ หลักๆเลยนะฮะรถนิสสันเนี่ย จะมีน็อตเบอร์สิบแปดเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะเบอร์สิบสามนะเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยนี่คือ น็อตที่ใช้โดยคร่าวๆนะครับในการเปลี่ยนบูทแร็คนะครับเดี๋ยวก็จะทำแยก อี พี ออก อีก อี พี หนึ่งนะครับเพื่อจะทำให้เห็นถึงว่าในการซ่อมเนี่ยมันจะมี หนึ่งเปลี่ยนทั้งอันเลยกับสองคือซ่อมนะครับเพราะว่าบางคนไม่ชอบวิธีซ่อมนะครับเพราะมันถึงอายุในการ เสียเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนอะไรนะก็คือเปลี่ยนทั้งตัวแล้วก็ ระยะเวลาในการทำเนี่ยมันรวดเร็วกว่า ซ่อมนะครับเพราะซ่อมเนี่ยมันจะต้องถอดออกมากึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือแกนของแร็คพวงมาลัยเนี่ยถ้ามันสึกมากๆเนี่ย มันเปลี่ยนบูทบูท บูทแร็คเข้าไปแหละ มันก็จะ ทำให้เสียงเนี่ย มันไม่หายขาดนะอันนี้คืออีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ เจ้าของรถเนี่ย ต้องการเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนใหม่มันก็จะจะดีกว่านะครับตัวของแร็คพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรเลยก็คือมันเหมือนเป็นแร็คธรรมดานั่นแหละครับคือแร็ครุ่นสมัยก่อนรุ่นแรกๆนะฮะตั้งแต่ปีก่อนปี เก้าสิบนะฮะน่าจะเป็นปีแปด แปดสิบเนาะ เพราะว่ามัน เอ อี เอ อี แปดสิบนะฮะถ้าถ้าถ้าที่ผมจำได้นะ รถสมัยแรกๆที่เปลี่ยนจากตัวกระปุกพวงมาลัยมาเป็นแร็ค แร็คพวงมาลัยเนี่ย ยุคแรกๆเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะไม่มี power นะเนื่องจากเวลาเขาขายรถในบ้านเราเนี่ยตัว power เนี่ย เขา จะต้องเพิ่มออปชั่นคือต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ น่าจะเป็นตัว Toyota อี อี แปดสิบ เนาะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะ จากนั้นก็จะเป็น พวงมาลัยไฟฟ้าไอ้พวงมาลัยน้ำมันนะก็คือพวงมาลัยที่เป็นใช้น้ำมัน power นะแล้วก็ มายุคนี้นะยุค สมัยใหม่จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าซึ่งพวงมาลัยไฟฟ้าก็ใช้ตัวแร็คธรรมดานั่นแหละครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นตัวมอเตอร์ ของไฟฟ้านะทำหน้าที่ผ่อนแรงเวลาเราเลี้ยวรถนะครับอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการเทสทดสอบดูนะครับ ก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมก็ผมก็อธิบายคร่าวๆนะครับว่า เวลาแร็คมันมีปัญหาเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยนทั้งอันนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายสุดนะครับแล้วก็ไม่ต้องรอ ในการเปลี่ยนบูชนะครับบูชบางบางยี่ห้อเนี่ยเราจะต้องกึ่งขึ้นมาเองนะครับ อย่าง Nissan March นี่ก็ต้องกึ่งขึ้นมานะจะได้เป็นบูชที่กระชับมากขึ้นกว่าบูชที่เป็นบูช standard นะครับแล้วก็ ตัวของอะไหล่บางชิ้นเนี่ยถ้ามันสึกเนี่ยอย่างเช่นเฟือง เฟืองสับปะรดนะครับเพราะว่า พวกพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมันต้องใช้มอเตอร์หมุน ตัว แร็คที่อยู่ข้างล่างที่เป็นแร็คธรรมดานะครับแล้วแร็คธรรมดาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำงานหนักมากกว่านะครับเพราะว่ามันต้องถูกมอเตอร์หมุนขับนะครับฉะนั้นเวลามันสึกเนี่ย ซ่อมบูชเนี่ย มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ หลายๆคนนะครับเพราะว่าพอซ่อมไปแล้วมันก็ยังมีเสียงดังอยู่นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวของบูชแกนสับปะรดเนี่ยมันสึกไปแล้วนะครับ ถ้าเราปรับแน่นมากนะครับพวงมาลัยก็จะไม่คืนนะอันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ ประประสบปัญหาที่เจอนะฮะก็มันอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือเปลี่ยนไปเลยนะก็จบปัญหามันไปเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณนะในการติดตามรับชมเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม